สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาตำส้มตำค่ะ ตำปูปลาร้านะคะ โขลกพริกกระเทียมอะไรเรียบร้อยเสร็จ ใส่ปลาร้าค่ะ ปลาร้าลงไป แล้วก็คลุกๆนิดหน่อย ใส่เครื่อง เครื่องนะคะก็จะมีมะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ มะนาว สตอ มะเขือเหลืองนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าใครชอบก็ใส่ หอยแครงใส่ลงไปเลย ขนมจีนไว้ใส่ทีหลังนะคะ โอเค เสร็จ โขลก ใส่ เดี๋ยวเราก็จะใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไป แล้วแต่ชอบนะคะ โขลกให้เข้ากันนิดหน่อย นี่ค่ะ สีสันน่าอร่อยมากนะคะ นี่เลยนะคะ ส้มตำปูปลาร้า แล้วเราก็จะใส่เส้นมะละกอ หรือว่าเราไม่ใส่ก็ได้อะแต่เราจะใส่อยู่ ใส่เส้นมะละกอลงไป ใส่เส้นขนมจีน ไม่ใช่มะละกอ มะละกอเราใส่ลงไปแล้ว พอเราใส่ขนมจีนเข้าไปไม่ต้องไม่ต้องตำมากนะคะ ไม่ต้องโขลกเยอะ แค่คลุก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 อย่างเงี้ย เสร็จเราชิมรสชาติ ว่ามันอร่อยไหม แล้วเราก็โอเค สุดยอดค่ะ หน้าตาขนม ขนมจีนส้มตำ ตำปูปลาร้าหอยแครง นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวโชว์ค่ะ นี่เลย อร่อยอร่อยตอนบ่ายนะคะ นี่เลยนะคะตำซั่ว โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินส้มตำ ถ้าทุกคนชอบก็ กดไลค์นะคะ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ